เจ้าถือยางน้ำก้นหมู่ก็ได้ คันมันเงาออกมาเพิ่นก็สิจับไปมันก็สิหมุนไปเรื่อยไหม รักษาบ้านรักษาเมืองรักษาวัดรักษาว่าเฮา
นี่เลย คนบริษัทไปดีบ่อยู่ดิ เวลาของมีค่า
การอัญเชิญเพิ่นเข้าไป
อันนี้เส้นเข้าไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภุมาจายันตุเทวาชลาตลาวิสมิยากากันตปนากาติตันตาสันติเกยังมุนิวัน ระวัจนังสาธุเมสุนันตุ สาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชามาเตชะวันตุธรรมบูชาอากิทนังปฏิปังเสกุเสมาเสกุเสมาบริโภคาเชิญพระปฏิมาปฏิมารูปังไปประดิษฐานที่วัดป่าสันติวิรามเพื่อเป็นที่สักการะบูชาซึ่งจะได้ทำการบวงสรวงแก่เทพดาเจ้าผู้สถิตในวัดว่าจงเสด็จลงมาอนุโมทนาเป็นสักขีพยานในการบวงสรวงครั้งนี้จะรู้ทวีบุญกุศลต่อการเชิญราชกีตานังพุทธนังสันติสุขสัพพะสา ธุ
อย่าเลือกเอานะ จะเฝ้าหลายจะเลี้ยงเขา
ไม่ได้
ขึ้นไปฝางข้างเลยมามา
เนี่ยคนต้องกดมาแม่นมันพาเนี่ย นี่ยังไม่แน่วะ คืนที่ดอกก็สั่น
ว่าพากันมาทำความสะอาดเลยเว้ย
มองจักให้มัน ขาวจับ แล้วเราสิบอกคนระวังเรา
ย่างไว้พระไหม
ติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตัง ปะทากิน โมเทสัตยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราตถาวิสุขะเรอภิเสเสตาปะพุทธานังอากาปะโต มุตเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปทาตังสุจิตังสุขโนสุ
ทางคณะกรรมการเอาไล่ซื้อเจ้าภาพ เทียนบวงสรวง ขึ้นมาเด้อพอเด้อจังสิฮู้ว่า ไผอยู่จุดใด ไม่ออกเจ้าภาพสารเพียงตาลงไปสั่น ไม้ตัวหนึ่ง
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ฝูงข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทินลูกค้าเทพเจ้าทั้งหลายผู้ผาป่าไม้สยองก้องบึงวัดป่าศาสนาก็ดีคือในพิธี เป็นวัน พฤหัส วันที่ 26 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 ในวัด สันติวิริยาราม บ้านคำพอุง ตำบลคำพอุง อ.โพธิ์ชัย จ.ร้อยเอ็ด แล้วก็ขอเทพเจ้าเหล่าเทพาจงลงมาตั้งสถิฐานในวัดวาอารามนี้ ขอให้หายเคราะห์หายนามหายเสนียดจังไรเคราะห์เข็ญเวรฮ้ายพาน ขออย่าให้มีมารมาผจญด้วยเตชะบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ในอำเภอโพธิ์ชัยได้มากราบไหว้เคารพใน พระ พุทธราชเพิ่นได้มาอยู่ในวัดอารามนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ
องค์พระประธาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสิเข้าพิธีเจริญพุทธมนต์เจ้าภาพเทียนชัย บุญเล่วุฒิ ออกมาเด้อ ออกมาแล้วกันเจ้าภาพ เทียน เล่มรอง เจ้าภาพเทียนเล่มรอง คุณพงษ์พิสุทธิ์ ชูศรีพัฒน์ แล้วกันนายทองใบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อะระหะโตสัมมา เตตัสสะตัสสะวะนุตยาสปินะโมการังปภาเวนะวิกัจจันตุปัตตวา ปาทานัง ปันติตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปาทานังพุทธการั จะ สังคโห อนาคุลา จะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง จะ สังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเม เม ภิกขเว ภันเต ปะ ติโนธัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตตสัญญิโต โย จายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตตสัญญิโต เอเตเต ภิกขเว ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียกตมะตถาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีทุกโขยัมปิชังนรปฏิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวเสวิราคนิโยโทจาโคปนะอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจภิกขเว รูเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาโกอุตปาทิตังโขปนิทังโทขังอริยสัจจังปริญญาโยอริยสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกา ปันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตป ปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปนิจังโกอนิโรธคามินีปฏิปทาสัตตมนุสสาเวสุงยามานังเทวาสัตตมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริลาภาเทวานัสยาติสุปปเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมเจนวามาเรนวาพรหมุนาวาเยนะจิวาโลกัสมิงติ เอนะโมเตนะยาวรัมมโลกาสัตโตอาตุปาจิตยังจะยังทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโตกาปะกะโว จะเนโตกา มยาปัตตาจะเน ภยาโสกาปัตตาจะเนโสกาโหเทวตาตถา อา เป พุทธา ภราปตา ปาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ เจ วิตาเจตวามุ สุวัติโหตุยังวิราคังอมตังปณิตังยตาสกาสัพยมุนีสมาหิโตนะเต ยุกามิโหติเตทากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุเกรัตนังสนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุหินังปุราณังวิราตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนบีจาอวิรุณิสันตานิพันติเทรายถายังประทีโปอิวัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ภวะตุ ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโย โต ปะ ตังสุปาปาตังสุมุติตังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานะลปัตตาเน ชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเสปทาวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาวะโต ปมุตตะเตสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมเทตังสุขันโนสุมุโตจะสุเทตังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง
พอพิมพ์ ถินมนัสพอช่องแช่ถินมนัส แม่ปานทองถินวิชัย แม่นาง ข้าบุญเหลือมาประจำนางประจำซื้อตรงนาไปเลย แม่ทองมีทัศเสน แม่หนูคำสุเรศ แม่ลำดวนถินกระใส แม่ปราณปริยาเสียงทองคา แม่เกิ้งคำโคตร นางสาวอำนวยล่าเลิศ
จิตวานิโรสันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข
เชียงตาย
สัมมรังเตตสังสโย
เอาถวายพร้อมกัน ก็ แล้วเราไปนั่งประจำที่กรวดน้ำรับพร
อันนิมนต์ถวาย มียักษ์ลูกเขาก็ถวายเพิ่นหมด แล้วเขาจังสีพระเอากรวดน้ำมา ตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเต
ปฏิภาณธนสารสมบัติ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวย แล้วก็รวยรวย ให้อายุมั่นยืน ยืนทอกันกับแม่ยายยม แม่ยายยมยืนแล้วก็ยืนต่อไปอีก ตุ่มลูกตุ่มหลาน ตุ่มพระนำแน่เด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อสาธุ